ครับ สวัสดีครับผม วันนี้บอย ชาแนลสิพาพี่น้องไปตีมิ้มอีกแล้วครับ อี พี สองครับพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหางมิ้มครับ อยู่เลาะป่าติดบ้านนี่แหละครับผม ใกล้ๆบ้านนี่ครับ
ดอนปูตาครับ
ดอนปูตาครับผม มาครับ นำมาเบิ่งครับผม นั่นแหละครับพรานเพิ่นเสื้อแดงๆนะไปใส่
หาหน่อไม้มาแกง
โอ้ว่าเป็ดตะแซ่บแท้ นี่ครับพานพานพานเพิ่นเห็นอีกแล้วครับฮังฮังนึงครับผม อุ้ยนี่ครับนี่ใกล้ๆเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมครับ ผมซูมครับซูม ซูมครับพี่น้อง
โอมนะโมพุทธายะ
อีกล่ะ นี่ครับผมเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ นี่ เบิ่งดูผมชี้เบิ่งครับนี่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 ปลายนิ้วมือผมนี่ครับนี่ เห็นบ่ครับผม นี่ครับ นะครับพานพานเพิ่นกำลังหาหมองขึ้นครับผม นะครับผม พานกำลังหาหมองขึ้นครับ
เห็นไหมฟันเลย
เราเบิ่งกับพี่น้องดีครับ แม่กำลังแตกออกครับผมกำลังสะเล่าครับผม นั่นแหละครับโอ้ยหัวน้ำมันแตกเบิดเลยเว้ยเปียกหัวน้ำมันใหญ่นึงค่ะ เฮ็ดคือค่อยแน่โอ้ยไอ้หญ้าเอ้ยแตกเบิด
คนละงา
แม่แม่กำลังออกครับพี่น้องโอ้ยหัวน้ำใหญ่แฮงครับ เห็นบ่ครับ เด็กน้อยอย่าเฮ็ดตามนะครับเด้อ อันนี้ผู้ใหญ่ครับบ่เป็นหยังครับผู้ใหญ่ เด็กน้อยที่เบิ่งคลิปของบอย ชาแนลอย่าตามนะครับนะครับแม่มันกำลังแตกออกนะครับผม ครับผม เดี๋ยวเพิ่นกำลังตัดครับผม เสื้อแดงๆนั่นแหละครับ พานเพิ่นก็ได้ เพิ่นกำลังฟันครับผม นะครับ เพิ่นฟันแล้วครับพี่น้อง ค่อยๆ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 หัวน้ำสิแตกหัวน้ำบางใหญ่นึงค่ะ ค่อยเด้อค่อยเด้อค่อยเด้อ นะครับพี่น้องเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ โอ้ยหัวน้ำใหญ่ครับพี่น้องเต็มเต็มเลยครับหังเนี่ย นั่นแหละครับผม นะครับเพิ่นฟันแล้วครับ แม่กำลังแตกออกครับพี่น้องเห็นบ่แม่มันครับ แม่มิ้มกำลังแตกออกครับเห็นบ่ นี่ครับนี่ครับหังหังเริ่มลงมาแล้วครับนี่ครับ ขาวๆนี่ครับพี่น้องนี่ครับเพิ่นดึงลงมาแล้วครับผม นี่ครับ ดึงลงมาเรื่อยๆแล้วครับผม นี่ครับใกล้ๆนี่ครับผม โอ้ยแตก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  แตกแตก โอ้ยคาอยู่ในผมนะบอด นั่นแหละครับผม อุ้ยหางใหญ่ครับพี่น้อง หางใหญ่แห้งครับ นั่นครับ เห็นบ่ครับเห็นชัดบ่ครับวันนี้ นั่นแหละครับผม นี่ครับเพิ่นกำลังดึงออกมาครับผม อุ้ยหางใหญ่แห้งครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆโอ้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  โอ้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 ลงมาแล้วครับพี่น้องลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับผม ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับเดี๋ยวเพิ่นสิตัดออกมาครับผม นี่ครับพี่น้องเมื่อกี้นี่หางหางมันหลุดครับ หางหักออกมาครับพี่ครับหัวน้ำครับ หัวน้ำอยู่นี่ครับผม นะครับ เอา เมื่อกี้นี่เพิ่นกำลังฟันมันมันหักพอดีนะครับ หัวน้ำครับพี่น้องโอ้ยเต็มใหญ่แห้งครับผม นี่ครับผม สุดยอดเลยครับ ได้แล้วครับหนึ่งหั่งมานี่ครับผม เดี๋ยวตามไปเบิ่งอีกครับ อันนี้ย่างมาเพิ่นเพิ่นเห็นพอดีนะครับ ทีแรกว่าจะไปเอาอีกหั่งนึงนะครับผม ตามไปเบิ่งเลยครับผม
บ่อยู่เลยล่ะน้ำ
ครับ มาฮอดหั่งที่สองครับ โอ้นครับพี่น้องเห็นบ่ครับขาวๆเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งนะครับผม
ถึงเรือเฮ้ออยู่ นี่ล่ะห้างล่ะ เมื่อวานนี่ยัง
ห้างแล้วครับพี่น้อง
นี่ห้างแล้ว
เอ้าหัวน้ำมันยังยั่งอยู่เลยฮะ
ยังอยู่
นั่นครับพี่น้อง
แต่ว่าเฮาย้านมันบ่มีน้ำเพราะว่าหัวน้ำมันออกสีเหลืองล่ะ
นะครับ บ่นั่นครับพี่น้องเห็นบ่ครับ
มันออกสี
มันหนีแล้วครับผมว่าสิเอาบ่ได้เอาซ้ำครับนี่
ถ้าออกสีเหลืองแล้วแล้วหัวน้ำไปแล้ว บ่อยู่แล้ว
เป็นน่าเสียดายนะครับผม
เพราะว่าพวกนี้มันสิดูดหัวน้ำไปหมด
พอมันออกออกเบิดแล้วครับผม เดี๋ยวไปหาห้างใหม่ครับผม มื้อนี้ผมบ่ได้เอานะครับ มาถือกล้องครับ มาเป็นลูกน้องเพิ่นครับมื้อนี้ พันพันเปียกเพิ่นพามาเอาครับผม ไปครับพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แหละครับพี่น้อง เห็นบ่ครับเห็นลิ้นกับน้ำผึ้งบ่ครับผมครับ เลียดีครับ อาคม คมป่าตาลนะครับผมฉายาเพิ่นครับได้แล้วครับคมป่าตาลครับผม มาแล้วครับพี่น้อง มากิน
เวจิกิ
กินมิ้มครับ น้ำมิ้มครับผม อืม
อ่า
อย่าเลียอย่าเลียอย่าเลีย
หวานๆครับพี่น้อง
ไข่มันไปเสร็จไข่มัน
ที่ฟัง
ไข่มันอยู่ใต้น้ำนี่
ไข่ใต้น้ำอีก
อืม
แซ่บๆครับอืม
แล้วแซ่บๆครับพี่
ไข่อ่อนๆครับผม โอ้ยหวาน
บีบน้ำมันลงใส่กาแฟผมเนี่ยเนาะคือ หวานอมเริ่ม
โอ้ย ยั่วๆครับผม เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออ เจราคาก็ได้การเลยเหรอ
เอาจากบาทครับพี่น้อง
กินหลายๆก็แทนพ่อได้บัดนี้
อืม
กินเพราะเป็นยา
อืม หลายๆแห่พ่อ
อื
ผัดคนเป็นโรคเบาหวานได้ละ
ม
น้ำตาลขึ้น
ขึ้นเลย ขึ้นแล้วแล้วกี่คำเดียวก็รู้เรื่อง
เออคำเดียวรู้เรื่องเลย
น้ำสมุนไพร
แซ่บๆครับผม
น้ำจากเกสรดอกไม้
ต้มอีชิมิมาใส่
เบิ่งเนาะ
ใส่เลย
ฮะ
สูตร
เบิ่ง
น้ำอีชิมิ
เบิ่งไข่แมงด้านนั่น
แซ่บคือกันไข่เหมือนกัน
เบิ่ง
บ่เบื่อ
กินบายมึงเด้
นี่ครับพี่น้อง แซ่บๆครับผมไข่แมงด้านเพิ่นเว้า ผมว่าไข่มิ้มนั่นแหละครับเบิ่ง ห่ำไข่แมงด้านจากบาทดูครับ อืม อืม
ถามไอเด้วยบัดนี้ ลายละ
เสลียดแล้ว
เหลือเก็บคอ
สิริพังพรบ่
หลับ
แซ่บๆครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอย ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ
มีสิไปล่าอีกบ่
เดี๋ยว เมื่อใดว่างๆครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปล่าอีกครับ พอดีเพิ่นมาเอิ้นไปเบิ่งงานครับ มื้อนี้ก็เลยได้แค่นี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้สักเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับผม จวดๆ